ละครสั้นเรื่องเมื่อฉันเจอพี่แป้ง จะเป็นอย่างไรแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย ลูกจ้าว่ายังไงเหรอคะคุณแม่ เนี่ยดูรายการนี้เสร็จยัง เดี๋ยวแม่น่ะจะพาลูกไปเที่ยวจ้าโอ้โห ดูเสร็จแล้วค่ะ ได้เลยจ้ะลูก แต่ว่าวันนี้คุณแม่ไม่เปิดร้านขายซูชิหรอคะ ไม่จ้าแม่จะหยุด1 วันจ้ะลูก อ้าวไม่ขึ้นมากับแม่เหรอ แม่จะไปทำอะไรหรอคะ ก็ปิดแอร์ยังไงล่ะ ลูกชอบขี้ลืมเสร็จแล้วก็ชอบเปิดแอร์ไว้ โอเค ไหนแล้วเนี่ย ติด ปิดเรียบร้อยแล้ว โอเค มาจ้ะลูก ค่ะแม่ แม่จะปิดร้านซูชิ1 วันเสร็จแล้วก็จะพาหนูไปเที่ยวหรอคะ ใช่แล้วจ้ะลูก เดี๋ยวปิดร้านก่อนดีกว่าวันนี้หยุด1 วันพอดีจะพาลูกไปเที่ยวโอเค แม่จะพาหนูไปที่ไหนหรอคะ สถานที่แรกที่แม่จะพาไป แม่จะพาไปที่ร้านคาเฟ่จ้ะลูก โอ้โห ร้านคาเฟ่ หนูอยากไปมากเลยค่ะ โอ้โห แม่ขี่รถอย่างมันเลยอะใช่แล้วจ้ะ พอดีแม่น่ะเป็นนักแข่งรถเก่า นั่นแหละอะไรประมาณนั้นแหละจ้ะลูก นั่นเห็นไหมล่ะจ๊ะ ร้านคาเฟ่ค่ะแม่ โอ้โห แม่เหมาร้านมาหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันแบบไม่มีคนเลยอะแม่ว่าแม่ก็ไม่ได้เหมานะ อาจเราอะเป็นผู้โชคดีหรือเปล่า หรือเราเป็นลูกค้าคนแรก โอ้โห เจ๋งสุดๆไปเลยค่ะคุณแม่ ใช่แล้วจ้ะลูก โอเค เดี๋ยวเราจอดรถอยู่ตรงนี้ดีกว่าจ้ะ มาจ้ะลิลลี่ ค่ะแม่ เอ๊ะแต่ว่าแม่คะ ว่ายังไงเหรอจ้ะลูก ร้านหนูรู้สึกว่ามันเงียบแปลกๆนะคะ พนักงานก็ไม่มีแน่ <laughs> พนักงานเขาไปไหนกันหมดเหรอคะแม่ อาจพนักงานเขาพักหรือเปล่าจ้ะลูก แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราลองขึ้นไปบนชั้น2ดู แม่คะ แม่ลองเช็คเวลาร้านเปิดหน่อยสิคะ เดี๋ยวก่อนนะ แม่ขอไปดูก่อนนะ โอ้ my god ร้านเปิดตอนบ่าย 3นี่เรามาตอน8 โมงเช้านี่ โหแม่ อะไรกันเนี่ย <laughs> แม่ไม่รู้จ้ะลูก โอเคจ้ะ งั้นเดี๋ยวเราก็ไปที่สวนน้ำก็แล้วกันจ้ะลูก ค่ะแม่ ไม่เป็นไรไม่ได้ มาร้านคาเฟ่ไม่เป็นไร เดี๋ยวแม่ค่อยมาตอน เย็นนะจ๊ะลูก ค่ะแม่ หนูเล่นน้ำแทนก็ได้ค่ะ ได้เลยจ้ะลูก ค่ะ แม่คะ ทำไมรถเรามันหน้าตา บิดเบี้ยวขนาดนี้ล่ะคะแม่ แม่ แม่ ลูก ไม่เป็นไรจ้ะ เอ๊ะ แม่ลืมไป สวนน้ำเปิดตอนเที่ยงจ้ะลูก ซึ่งเรามาตอน8 โมงก็เขายังไม่ได้เปิดน่ะ โหแม่ อะไรกันนี่ แม่พาหนูไปที่คาเฟ่ ร้านคาเฟ่ก็เปิดตอนบ่าย 3มาสวนน้ำเขาก็จะเปิดตอนเที่ยง แม่ทำไมพาหนูมาเร็วแบบนี้ล่ะเนี่ย แต่ว่าแม่ก็ไม่ได้พามาเร็วนะ เอ๊ะ อ๋อ แม่ลืมไปอย่างหนึ่งไว้แต่ละ แม่ลืมไปว่า วันนี้แม่มีนัด กับช่างทำผมนะลูก โห โหแม่โห จากที่จะได้ไปเที่ยวนะ ต้องมารอแม่ทำผม กี่ชั่วโมงเนี่ยแม่ ก็ประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งจ้ะลูก พี่คะมาทำผมค่ะ ได้เลยจ้า1 ชั่วโมงครึ่ง เดี๋ยวเราก็จะไปสวนน้ำไป ร้านคาเฟ่เลยนะจ้าลูก ค่ะแม่ก็ได้ค่ะ มามานั่งรออยู่ตรงนี้นะ รอแม่ทำผมเสร็จนะจ้าลูก ค่ะคุณแม่ ได้เลยจ้า พี่ช่างคะ เอาทรง Skibidi Toilet ค่ะ ได้เลยจ้า เอ๊ะแต่ว่า เอ๊ะ <gasps> oh my god นี่ฉันไม่ได้ฝันไปแล้วเนี่ย <gasps> พี่คือพี่แป้งเหรอคะ ใช่แล้วจ้า oh my god นี่ฉันเจอพี่แป้งตัวจริง พี่แป้งตัวจริงใช่ไหมคะ ใช่แล้วจ้า หมวกพี่แป้งสวยมากเลยอะ อยากได้เหรอจ๊ะ เปล่าค่ะ นี่จ้างั้นพี่ให้ก็แล้วกัน <gasps> oh my god เดี๋ยวนะ นี่พี่แป้งให้หมวกกับฉันด้วย oh my god oh my god โอ้แม่ ว่ายังไงเหรอจ๊ะ นี่ ไปขโมยหมวกใครมาใส่เหรอเนี่ย แม่ หนูเจอพี่แป้งด้วย พี่แป้งเขาให้หมวกหนูมาด้วยแหละ เหรอจ๊ะ เอ๊ะแต่ว่าพี่แป้งคนไหนล่ะเนี่ย แม่ไม่รู้จักนะโหแม่พี่แป้งเขาดังจะตาย แม่ไม่รู้จักได้ไงล่ะเนี่ย โอเคจ้ะ งั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านไปก่อนก็แล้วกัน เพราะว่ามันยังแบบเหลือเวลาอีกก่อนที่สวนน้ำเสร็จแล้วก็ร้านคาเฟ่จะเปิดนะไว้ แต่และ แม่คะทำไมรถเราหน้าตาเหมือนบักเคมเบะจังเลยล่ะคะแม่ แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะ ก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เราด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ไปก่อนค่ะเพื่อนๆ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย